สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปวันรัตน์ บรุณพันธ์ค่ะ นักศึกษาสาขาวิชาวิศวกรรมอาหาร คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเครื่องขึ้นรูปเม็ดขนุนกึ่งอัตโนมัติค่ะ ในการทำเม็ดขนุนนะคะ จะมีอยู่ 2 ขั้นตอน คือการเตรียมส่วนผสมขึ้นรูป แล้วก็อีกขั้นตอนคือจะนำไปชุบ ในน้ำเชื่อม แล้วซึ่งในการขึ้นรูปเนี่ย มันใช้เวลานาน ใช้คนปั้น ก็คือเราผลิตขึ้นมาเพื่อลดระยะเวลาในการขึ้นรูป เม็ดขนุนค่ะ การทำงานของเครื่องนะคะ จะประกอบด้วยกัน3ส่วน ส่วนแรกก็คือจะเป็นตัวส่งกำลัง ตัวที่2จะเป็นตัวขับเคลื่อน แล้วก็ ตัวสุดท้ายจะเป็นตัวใบตัดอะค่ะ ซึ่งเราออกแบบมาจาก การวัด เม็ดขนุนของแต่ละตลาดว่ามีขนาดเฉลี่ยเท่าไหร่ แล้วก็เอามา เขียนแบบลงส่งลงกลึงเพื่อตัดซูเปอรีนให้เป็นครึ่งรูปขนมเม็ดขนุนนะคะ การทำงานวิธีทำของเครื่องนะคะ ก็คือเราจะนำส่วนผสมของเม็ดขนุนใส่ลงไปในเครื่องส่งกำลัง เครื่องส่งกำลังก็จะลำเลียงผ่านท่อ แล้วมาลงที่ใบตัด การทำงานก็จะ ต่อเนื่องเป็น ครั้งเดียวคือใช้มอเตอร์ตัวเดียวส่งกำลังทั้งระบบอะค่ะ จะพิมพ์ออกมาเป็นเม็ด ครึ่งเม็ดประกบเข้าหากัน ออกมาเป็นเม็ด1 กิโลกรัมจะใช้เวลาประมาณ 10 นาที ในเครื่องตัวนี้ยังมีสิ่งที่ต้องพัฒนาก็คือชุดส่งกำลังขับเคลื่อน เพราะว่ามัน ยังมีปัญหาอยู่ แล้วก็ควรใช้วัสดุที่เป็นสแตนเลสเพื่อให้มันลื่นไหลได้ง่าย แล้วก็สะดวกเร็วขึ้น ค่ะ อันนี้คือเม็ดขนุนที่ขึ้นรูปเสร็จแล้วนะคะ จะออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะเอานำไปชุบไข่ แล้วก็น้ำเชื่อมอีกทีหนึ่ง เพื่อที่จะนำมาเป็นขนมเม็ดขนุนที่รับประทานได้อะค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปรารถนาคำหนองไผ่และเพื่อนๆ และก็อาจารย์ ดร.ชาญณรงค์ วันทา มาจากสาขาวิศวกรรมอาหาร คณะวิศวกรรมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี วันนี้จะมานำเสนอเครื่องช่วยยืดเส้นโรตีสายไหมค่ะ สำหรับแนวคิดที่จะผลิตเครื่องนี้ขึ้นมานะคะ เนื่องจากว่า จะช่วยทุ่นแรงคนในการดึงนะคะ เนื่องจากว่า กำลังคนเนี่ยมันไม่พอที่จะผลิตความต้องการของตลาดมันไม่พอค่ะ คือเขาผลิตได้ไม่เพียงพอ สำหรับส่วนประกอบของเครื่องนะคะ ก็จะมี ตู้ชุดควบคุมค่ะไมโครคอนโทรลเลอร์นะคะ แล้วก็จะสตาร์ทหรือ off on ตรงนี้นะคะ พอเราเสียบปลั๊กเนี่ยตรงนี้มันก็จะเป็นมอเตอร์ มอเตอร์จะส่งกำลังมาที่เกียร์ทดนะคะ แล้วเกียร์ทดก็จะ ขับเคลื่อนสายพานมาที่ชุดเฟืองสะพานแล้วก็เฟืองขับ เพื่อที่จะ ดึง มือดึงตรงนี้ค่ะ ให้เคลื่อนที่ไปกลับได้ โดยมี limit switch ซ้ายขวา เพื่อที่จะหยุด การทำงานแล้วก็สลับทางอะค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ เริ่มตั้งแต่การ เคี่ยวน้ำตาลนะคะ คือจะมี น้ำตาล 1 กิโลต่อน้ำ 700 มิลลิลิตรค่ะ เราก็จะเคี่ยวไปจนกว่าจะได้ที่ใช้เวลาประมาณ 25 นาทีค่ะ แล้วเราก็หลังจากที่เราได้เคี่ยวน้ำตาลแล้ว เราก็จะเอาไปวนในน้ำเย็นนะคะ จะเอาน้ำตาลนี้ใส่ใน กระมังสแตนเลส แล้วก็จะมีกระมังน้ำเย็นอีกทีหนึ่งวนเพื่อที่จะให้น้ำตาลเป็นก้อน เราจะเอามาดึงต่อไปอะค่ะ ซึ่งการดึงนี้เราก็จะมี น้ำมันบัวด้วยคลุกด้วยค่ะ
RMUTT
RMUTT ทำสิ่งไหนก็ทุ่มเทให้เต็มที่ RMUTT มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี RMUTT ราชมงคลธัญบุรี